พระดังปากช่อง
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมา สัมพุทธัสสะ ขอกราบนอบน้อมต่อองค์พระรัตนตรัย อันมีองค์พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เป็นสูงสุดแห่งพระพุทธศาสนา และขอกราบนอบน้อมต่อครูบาอาจารย์ในสายธรรมสัมมาสัมพุทธะปัจฉิมาสัมพุทธะ ขอกราบนอบน้อมต่อ เพื่อน สหสหธรรมิกทั้งหลายเจริญธรรมญาติโยมทั้งหลายที่อยู่ที่นี่และทางบ้าน วันนี้อาตมาพระพงษ์เลิศจันทสโล วันนี้เป็นวันที่ ยี่สิบหก กันยาพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด อาตมาได้มีโอกาส มา บรรยายธรรมใน ธรรมะ กึ่งพุทธกาล ในบทที่ ยี่สิบห้า การข้ามผ่านอุปสรรค ไปสู่ความสำเร็จ ธรรมะธรรมจักรนี้เป็นธรรมะในกึ่งพุทธกาลที่องค์พระพุทธเจ้าน้อยได้น้อมธรรม จากดินแดนพระนิพพานจากองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ได้มาเผยแผ่ธรรมในกึ่งพุทธกาลเพื่อให้ ชาวโลกในยุคนี้ได้มีโอกาสได้รับรู้ถึงธรรม อันประเสริฐเป็นธรรมที่สูงสุด เพราะว่าในในพระพุทธศาสนานี้ประกอบไปด้วยองค์พระพุทธ และองค์พระธรรมองค์พระสงฆ์ ฉะนั้นเนี่ย ธรรมะนี้เป็นธรรมะราชาเป็นราชาผู้หมุนจักรแห่งธรรม ให้ดวงจิตทั้งหลายได้เห็นแสงสว่างเห็นโอกาสในการพ้นทุกข์เข้าสู่นิพพานได้ง่ายดายพระพุทธเจ้าน้อยจึง มีภารกิจอันสำคัญในการเปลี่ยนแปลงแก้ไข และให้ความเมตตากับ เหล่าสรรพสัตว์ทั้งหลาย ในโลกนี้ได้มีโอกาสได้ฟังได้นำไปประพฤติปฏิบัติจนสำเร็จพ้นทุกข์ได้ วันนี้อาตมาก็ได้จะหยิบยกเอาธรรมะบทที่ ยี่สิบห้า เนี้ย มาเป็น ธรรมะที่ญาติโยมจะได้รับรู้ได้ฟังแล้วก็นำไปพิจารณาปฏิบัติให้เกิดผลในตน ให้เกิดความสุขความเจริญ ในชีวิต ธรรมะนี้ก็จะกล่าวถึง การพบกับอุปสรรคและข้ามอุปสรรคเนี้ยไปสู่ความสำเร็จได้อย่างไร พระพุทธเจ้าน้อยก็กราบทูลถามองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าในดินแดนพระนิพพานว่าพระพุทธองค์เจ้าขาว่า พระพุทธองค์จะมีธรรมะใดล่ะที่จะช่วยให้ดวงจิตทั้งหลายที่ได้ประพฤติบำเพ็ญปฏิบัติ พยายามที่จะพาตนข้ามพ้น อุปสรรคปัญหาเครื่องทดสอบ ไปสู่การหลุดพ้นเข้าสู่นิพพานเนี้ย มันจะมีธรรมะใดที่พระพุทธองค์จะทรงเมตตา บอกสอนและลูกจะได้นำไปเผยแผ่สอนได้ พระพุทธองค์ก็ตอบว่ามีสิลูก มันมีแน่นอนเมื่อมี เอ่อเรื่องของอุปสรรคปัญหามันก็ย่อมมีวิถีทางหนทางในการนำพา ให้ก้าวข้ามผ่านไป สู่ความสำเร็จถึงเป้าหมายคือพ้นทุกข์นิพพานได้ ฉะนั้นเนี่ย พระพุทธองค์ก็กล่าว ให้เราศึกษาติดตามในธรรมะทั้งเจ็ดประการนี้เพื่อจะเป็นหนทางแนวทางในการประพฤติปฏิบัติ ในประการที่หนึ่งเนี่ยเราจะต้องเรียนรู้และเข้าใจว่าอุปสรรคปัญหา สิ่งกีดขวางหรือเครื่องทดสอบต่างๆที่เราได้พบได้เจอในการประพฤติปฏิบัติเนี่ยมันมีอะไร พระพุทธองค์ก็กล่าวว่า ในเรื่องแรกที่ มีในมนุษย์หรือดวงจิตทั้งหลายก็คือเรื่องของกรรม กรรมก็คือสิ่งที่เราได้ กระทำไว้ จะรู้หรือไม่รู้ก็ตามในภพชาติใดก็ตามหรือในปัจจุบันที่เราเกิดมาเป็นมนุษย์เนี่ยเรามีกรรมเป็นผู้ที่ลิขิตพาเรามาเกิด พาเรามา เรียนรู้แล้วก็มา สร้างกรรมใหม่ ฉะนั้นน่ะการที่เราจะ มีกรรมเป็นตัวลิขิตพาเราเนี่ย ไปสู่การที่จะ ปฏิบัติเอาความดีได้หรือ ได้มากหรือได้น้อยหรือจะไม่ได้เลยก็ขึ้นอยู่ที่กรรม กรรมจะเป็นตัวกำหนดเป็นลิขิตให้ชีวิตของแต่ละดวงจิตนั้นน่ะเป็นไปตามกรรม และเราก็ได้สร้างกรรมใหม่ในเวลาเดียวกันที่เราเดินทางในการดำเนินไปในชีวิตไม่ว่าเราจะสร้าง กรรมดีกรรมชั่วไม่ว่าเราจะฝึกฝนปฏิบัติไปในหนทางแห่งการพ้นทุกข์ก็ตาม ฉะนั้นเราจึงต้อง เรียนรู้เพื่อจะเอาชนะ และเข้าใจในเรื่องของกรรม ที่เรามีอยู่ พระพุทธองค์ก็บอกว่า เราต้องพิจารณา ในการที่จะเห็นแจ้งในเรื่องของกรรม เราถึงจะสามารถดำเนินชีวิต ชนะหรือก้าวข้ามผ่านอุปสรรค สิ่งทดสอบโดยกรรมของเราเอง อันนั้นนี่เป็นประการแรก และในเรื่องต่อไปก็คือเรื่องของ นิวรณ์ทั้งห้า นิวรณ์ทั้งห้านี่เป็นเรื่องของกิเลส นิวรณ์ทั้งห้าเนี่ยเป็นสิ่งที่เป็นอุปสรรค เป็นเครื่องทดสอบกับดวงจิตทั้งหลาย นิวรณ์ก็คือสิ่งที่มาฝางมากั้นการทำความดี การที่เราจะสามารถ สามารถสำเร็จธรรมสามารถพ้นทุกข์ได้เราก็ต้องผ่านตัวนิวรณ์ นิวรณ์ก็มีอยู่ด้วยกันห้าตัวด้วยกัน ฉะนั้นน่ะนิวรณ์ในตัวแรกก็คือเราต้องข้ามผ่านในเรื่องของการไม่ติดยึดในกามคุณทั้งห้า ในความสุขภายนอกด้วยกายในรูปรสกลิ่นเสียงสัมผัสทั้งหลาย และก็เราก็ไม่ควรจะเราก็ต้องข้ามผ่านตัวที่สองก็คือการที่เรา ไม่ผูกโกรธไม่เครียดแค้น อันนี้ก็คือสิ่งที่เราจะต้องเอ่อเรียนรู้ก้าวข้ามผ่านปัญหานี้และเราก็ ไม่ หลงไปในอำนาจแห่งความหดหู่เศร้าหมอง เกียจค้านต่างๆแล้วก็ไม่คิดฟุ้งซ่าน คิดฟุ้งซ่านแล้วก็คิดลังเลสงสัยในการกระทำชีวิตอันนี้ก็คือนิวรณ์ทั้งห้า อันนั้นเมื่อเราทำความเข้าใจกับเรื่องนิวรณ์ที่เป็นอุปสรรคปัญหาสิ่งกีดขวางเราก็จะย่อมเป็นผู้ที่เข้าใจได้รู้ได้เตรียมตัวได้ระมัดระวัง ห่างไกลจากเรื่องราวต่างๆเหล่านี้เราจะสามารถ ดำเนินชีวิตได้ถูกต้องอีกต่ออีกตัวต่อไปก็คือเรื่องของมารทั้งห้า มารทั้งห้าก็เป็นอุปสรรคเป็นเครื่องขวางกั้น เป็นบททดสอบใครจะสามารถที่จะ ก้าวเข้าสู่ความดีก้าวเข้าสู่ความทุกข์ก็ต้องข้ามตัวมารทั้งห้าได้ ฉะนั้นมารทั้งห้าก็มีอะไรบ้างเราก็ได้รู้ไว้เพื่อที่จะนำไป พิพิ คิดพิจารณาให้ถ่องแท้ให้เข้าถึงเพื่อจะได้ระมัดระวังแล้วก็ปฏิบัติ และเอาชนะเหนือมารทั้งห้าได้ได้ด้วยตัวของเรา มารทั้งห้าก็คือมันมี ในเรื่องของ มารแห่ง มารกิเลส กายนี้เป็นมารก็คือมีร่างกายเป็นมารมีความตายเป็นมาร มี มารก็คือความดีความชั่วถ้าเราหลงดีเราก็ติดยึดทำดีมากไม่ได้เราก็อยู่อยู่ตรงนั้นฉะนั้นความดีก็เป็นมารความชั่วก็เป็นมาร เพราะเราไม่สามารถที่จะ ทำความดีได้เพราะมีความชั่วมาขวางกั้นแล้วก็ มารแห่ง ความตาย แล้วก็กิเลสมาร มารที่เป็นกิเลสทำให้เรา รักโลภโกรธหลงไปจนกระทั่งเราไม่สามารถทำความดีได้ แล้วก็ มารที่ห้าคือเทวบุตรมาร อันนี้ก็คือมารทั้งห้าที่เราจะต้องนำไป ศึกษาเรียนรู้พิจารณาทำให้เกิดความเข้าใจ แล้วก็มันมีสิ่งที่เป็นอุปสรรคอีกก็คือการที่เราหลงไปใน สำนัก คำสอนบุคคลที่หวังดีและเราเองไม่ก็ไม่ค่อยมีปัญญาแยกแยะความผิดถูกเราอาจจะหลงไปในทางที่ผิดทำให้เราไม่สามารถพบกับหนทางความพ้นทุกข์พบพบกับหนทางการสร้างความดีได้ แล้วก็การที่เราหลงอยู่ในเรื่องของการติด กับความรู้เล็กๆน้อยๆในในความเข้าใจในความดีคือ หลงติดในความรู้เพียงแค่เปลือกๆแล้วก็หลงใน ฌาน สมาธิหลงในคุณวิเศษหลงในโลกทิพย์ เราคิดว่าเมื่อหลงสิ่งต่างๆเหล่านี้เราก็ทำให้เราคิดว่าเราสำเร็จทำแล้วเรารู้มากแล้วเราก็เลยไป สู่ความดีที่แท้จริงไม่ได้ในการสำเร็จพ้นหลุดพ้นได้หลุดพ้นได้เลย ฉะนั้นนี่ก็คือประการรวมๆในประการที่หนึ่ง แล้วก็ในประการที่สองก็คือเราควรจะต้องมี ในเรื่องของ เครื่องมือก็คืออิทธิบาทสี่ พระพุทธองค์สอนให้เรา ให้มีเครื่องมืออิทธิบาทสี่ซึ่งมีธรรมอยู่ด้วยกันสี่ประการเป็นเครื่องมือในการที่จะ นำพาเราไปสู่หนทางแห่งความ สำเร็จหลุดพ้นไปถึงเป้าหมายคือนิพพานได้ ฉะนั้นในสี่ประการนั้นมีอะไรบ้าง อันนี้ก็กล่าวขึ้นกล่าวกล่าวไปใน ธรรมประการที่สามก็คือ อิทธิบาทสี่นั้นก็มีในเรื่องของข้อที่หนึ่งก็คือเราต้องมีความพึงพอใจ ความพึงพอใจหรือฉันทะเนี่ยความพึงพอใจในเป้าหมายที่เราจะมี ในการที่เราจะดำเนินปฏิบัติเนี่ย ฉะนั้นพระพุทธองค์ก็ให้เราเห็นถึงว่าการที่เราเนี่ยต้องการที่จะดับการเกิดการที่เราจะพ้นทุกข์ไปนิพพานเนี่ยเราจะต้องมีความพึงพอใจ และก็ทุ่มความพึงพอใจของเราลงไปอย่างไม่ลดละเพื่อจะไปให้ถึงเป้าหมายคือความพ้นทุกข์ฉะนั้นเราจึงต้องใช้ธรรมะในข้อที่ว่าการมีฉันทะหรือมีความพึงพอใจในอิทธิบาทสี่เป็นประการแรก และในประการที่สี่ แต่ว่าเป็นอิทธิบาทในข้อที่สองก็คือว่าการมีวิริยะมีความเพียรมีความตั้งใจ มีความไม่ท้อแท้ ไม่ ท้อแท้แล้วก็มีความ พยายามอดทนตั้งมั่นอยู่ในการมองเป้าหมายคือความพึงพอใจคือการไปให้ถึง ความพ้นทุกข์ก็คือนิพพาน อันนี้ก็เป็นเรื่องของความเพียร ฉะนั้นในข้อที่ ข้อที่สี่ ฉะนั้นในข้อที่สี่เนี่ยก็ไปพูดถึงเรื่องของเอ่อ จิตตะ เป็น อิทธิบาทในข้อที่สาม ใช่ไหม ฉะนั้นเนี่ยเราก็จะในอิทธิบาทข้อที่สามนี่ก็คือเรื่องจิตตะจิตตะก็คือมีความตั้งใจ ไม่โลเลไม่เปลี่ยนแปลงในความตั้งใจเพื่อที่จะไปให้ถึงเป้าหมายคือพระนิพพาน ฉะนั้นผู้ที่มีอิทธิบาทสี่ในข้อจิตตะเนี่ยก็จะเป็นผู้ที่สามารถประคับประคองรักษาทิศทางในการไปสู่เป้าหมาย ในการมุ่งไปสู่ ความดีสูงสุดนั่นคือการดับการเกิดเข้าสู่นิพพาน และในประการ ที่สี่ของอิทธิบาทสี่เนี่ยก็คือการ มีวิมังสา การมีวิมังสาคือการมีสติปัญญา ทางธรรมในการคิดใคร่ครวญ ในความ ในการปฏิบัติในการเห็นต่อความชัดเจนในเป้าหมายในความพอใจในการที่จะ ไปสู่หนทางในการปฏิบัติเพื่อความพ้นทุกข์ดับการเกิดเนี่ย เราก็ดูว่าเราได้ทำนะถูกต้อง ดีแล้วหรือยัง เราจะมีอะไรที่จะต้องปรับปรุงแก้ไข เราก็อาศัย ทำทั้งสี่ประการในอิทธิบาทสี่เนี่ยเพื่อจะเห็นแจ้งและ ทบทวนพิจารณาโดยความถูกต้องเมื่อเราทำถูกต้องความสำเร็จย่อมเกิดขึ้นกับเราเป็นแน่นอน ฉะนั้นพระพุทธองค์ก็ให้เราเนี่ยมีความรู้ความเข้าใจในสองประการแรกก็คือเรื่องของการเข้าใจในเรื่องของว่ามนุษย์ทั้งหลายที่เกิดขึ้นมามีกรรม มีอุปสรรคขวางกั้นคือมีนิวรณ์ห้า แล้วก็มีมารทั้งห้ามีการ หลงไปกับคำพูดหลงไปกับความรู้ความว่าง หลงไปกับฌานหลงไปกับโลกทิพย์ แล้วก็เราก็มาให้ความสำคัญกับเรื่องของอิทธิบาทสี่ แล้วก็เรียนรู้ในแต่ละข้อที่กล่าวมาคือมีฉันทะวิริยะจิตตะวิมังสาเนี่ย ให้เรารู้ถึงรายละเอียดแล้วลองมาปรับให้เข้ากับการดำเนินชีวิตในการปฏิบัติธรรมของเราเพื่อ ไปสู่หนทางแห่งความถูกได้อย่างชัด ชัดแจ้งชัดเจนในตัวเรา ให้เหมาะสมกับความดีความพอพอเหมาะพอสมไม่ตึงหรือไม่ย่อหย่อนจนเกินไป จนกระทั่งเห็นแจ้งประจักษ์ และในประการสุดท้ายก็คือประการที่เจ็ดเนี่ยพระพุทธองค์ให้เราเนี่ยพิจารณาเห็นแจ้ง ในความเป็นจริงว่าการใช้ชีวิตอยู่ในโลกวัฏฏะสงสารเนี่ย มันดี หรือมัน ควรจะ ออกจากวัฏสงสารดับการเกิดไปสู่หนทางความพ้นทุกข์หรือพระนิพพานเนี่ยให้พิจารณาในคุณและโทษของการเวียนว่ายตายเกิด และคุณและโทษ คุณ คุณที่ดีในการออกจากวัฏสงสารเนี่ย อันไหน ให้เราเนี่ยเลือกที่จะออกจากวัฏสงสารโดยการเห็นแจ้งในคุณ อัน คุณอนันต์ในการออกจากวัฏสงสารคือจะได้พ้นทุกข์ ไม่ต้องได้รับผลแห่งกรรม ไม่ต้องเผชิญ กับการเวียนว่ายตายเกิดในทะเลทุกข์นี้ต่อไป ฉะนั้นเนี่ยเมื่อเราจะ พิจารณาเห็นแจ้งเราจะเห็นว่าการออกจาก ทุกข์ การไปสู่นิพพานนั้นมันมีคุณ อนันต์ การอยู่ในวัฏสงสาร การเวียนว่ายจนหาที่หาทางออกไปไม่ได้เนี่ยมันเป็นทุกข์นะมันมีโทษ มหันต์อย่างไรก็ให้พิจารณา เพื่อที่จะทำให้เราเนี่ยสามารถ มีความตั้งมั่นตั้งใจมุ่งไปก้าวข้ามอุปสรรคความสำเร็จไปสู่ความพ้นทุกข์สำเร็จได้ตามที่เรา มุ่งมามุ่งหมายตั้งใจเอาไว้ดังที่ ในเนื้อหาของธรรมะที่นำมากล่าวในวันนี้ใน บทที่ ยี่สิบห้า ก็คือการเข้าก้าวข้ามผ่านอุปสรรคไปสู่ความสำเร็จความสำเร็จที่เราตั้งไว้ก็คือความปรารถนาเพื่อจะดับการเกิดพ้นทุกข์เข้าสู่นิพพาน อาตมาก็ได้นำเอาเนื้อหาธรรมะนี้มาเล่าเพื่อให้ญาติโยมทั้งหลายได้มีโอกาสเห็นถึงความเป็นจริงว่าการอยู่ในโลกการอยู่ในวัฏสงสารเนี่ยเราต้องเผชิญกับความทุกข์ ทุกข์ใจทุกข์กาย ทุกข์โดยไม่รู้ไม่เข้าใจถึงความเป็นจริงของชีวิต แต่การออกจากวัฏสงสารนี้ไปสู่นิพพานนั่นคือความสุข ที่ถาวรนิรันดร์เป็นแน่แท้ ก็ขอจบการบรรยายการแนะนำแต่เพียงเท่านี้ก็ขอญาติโยมนำไปประพฤติปฏิบัติตามสติและปัญญาของตนพึงจะได้รับเจริญพร
สาธุ อันธรรมยังอุทิสนาดิธานาคาทายโยพนามเส
อิมินาปุญญกรรมเมนาอุปัชฌายาคุโน ตลาจาริโยปกาลาจ ตาปิตาจายาตกาปิยามามังสุ
สุริโย
โยจันทิมาราชาคุ นาวันตานารา
ปิจา
ปมามาราจาอินทาจาตุ
โล
กาปาราจาเทวตายาโมมิตา
ม
นุสาจามาชตาเว
ริ
กาปิชาสัพเพสัตตาสุขิโหตุ
ปุญญานิ
ปากาตานิเมสุขังจติวิทังเทนตุ
กิ
ปังปาเพทาโวมาตังอิ
มิ
นาปุญญากรรมเมนาอิมินาวุติเสนาจา
กิ
ปะหังสุราเพเจวตัง
โม
ปาทานาเชทานังเยสันตาเนหินะธรรมายาวานิฟานา
โต
มามังนาสันตุสัพพทาเยวะ
ยัน
ทาชาโตภะเวภะ
วิปุ
โชจิตตังสติปัญญา
สันเลโค
โควิริยัมหินามารารา
พันตุ
โนกาสังกาตุญจาวิริเย
สุเม
พุทธาธิปาวาโลนา
โท
ธัมโมนาโทวารุตตโมนา
โทปะ
เจกาพุทโธจะสังโฆนา
โทตา
โลมามังเตโสตามานุภาเว
นะ มา
โลกาสังลาภัน
ตุ
มาภาสาปุญญานุภาเวนะ มาโลกาสังลาพันตุมา
อะระหัง
สัมมาสัมพุทโธภะคะวา
พุทธัง
ภะคะวันตังอภิวาเทมิ
สวากขา
โตภะคะวะ
ตา
ธัมโม ธัมมังนัมสสามิ
สุปฏิปั
ปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนามามิ
มาตา ตุ คุณังอาหังวันทามิ คารุอุปัชฌาอาจาริยังคุณังอาหังวันทามิ